I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Does it feel like I belong? Trying to keep it alive on this hungry.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ EP ที่ 4 เราก็กำลังจะไป road trip กันแล้วค่ะ จากตอนที่แล้วเราอยู่กันที่ซานฟรานซิสโก ตอนนี้เราก็มาขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งชื่อเบเกอร์สฟิลด์ค่ะ เราจะไปเช่ารถยนต์ที่นั่นกัน โดยเราจะใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ค่าตั๋วรถไฟคนละ 49 เหรียญหรือประมาณ 1,700 บาท
Oh.
มาเดินดูกันค่ะว่าบนรถไฟเขาเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นห้องสุขานะคะ และเขาก็จะมีส่วนของคาเฟ่ให้บริการพวกเครื่องดื่มขนมแล้วก็อาหารว่าง ราคาอาหารบนรถไฟก็ถือว่าไม่แพงมากนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นฮอทดอกคนละชิ้นนะคะ แล้วก็ cinnamon roll ค่ะ เป็นขนมปังอบเชยหวานๆ แล้วสักพักเราก็มาถึงเบเกอร์สฟิลด์ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มันแค่เป็นทางผ่านที่ที่เราจะไปเฉยๆ เราเลยมาที่นี่กัน เราก็จะนอนที่นี่คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เช่ารถในวันรุ่งขึ้น ก่อนจะเข้าที่พักเราก็มาหาอะไรกินกัน อันนี้เป็นร้านอาหารจีนแบบทั่วไปในอเมริกาเลยนะคะ เป็น feel แบบข้าวราดแกง ราคาไม่แพงค่ะ โรงแรมที่เรามาพักก็เป็นโรงแรมถูกๆนะคะ คืนละประมาณ 2,000 กว่าบาท วันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็แค่นอนพักผ่อนเฉยๆ เพราะว่าวันก่อนหน้านี้เราเที่ยวมาแบบเต็มที่แล้ว ก็นอนเก็บแรงเตรียมขับรถเที่ยวในวันต่อไปค่ะ
Like the typical hotel in the movies.
Yeah.
What's it in the store? What's the TV still going?
โรงแรมแบบนี้บางที่จะดูเก่านะคะ แต่ที่นี่โอเคเลย มีอุปกรณ์ครบ ไดร์เป่าผม เตารีดก็มีนะคะ ก็ดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ วันต่อมาเราก็ไปเช่ารถกันค่ะ การเช่ารถในอเมริกาเนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวใช้แค่ใบขับขี่ที่ไทยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ใบขับขี่สากล แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐ แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริษัทที่ให้เช่ารถด้วย ใครจะเช่าก็ลองหาข้อมูลมาก่อนนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดคู่มือดูเลยนะคะว่าถ้ามีลูกค้ามาจากประเทศไทยต้องใช้ข้อมูลเอกสารอะไรบ้าง เราเช่ารถกันระยะเวลา 7 วันนะคะ ค่าเช่ารถก็ 630 เหรียญค่ะ หรือประมาณ 22,200 บาท อันนี้รวมค่าประกันป้องกันความเสียหายที่กิ๊ฟซื้อเพิ่มด้วยนะคะ แต่ยังไม่รวมค่าน้ำมันค่ะ อันนี้เราก็ลองเอาเบาะหลังลงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนอนในรถกันตามอุทยาน ก็ลองเช็คดูว่านอนได้ไหม
Oh, not bad. You can stretch all the way. Just your bag, right?
Yeah, we need something for
For the bag.
this.
Nice.
Otherwise I would die. <laughs> Yeah, but theoretically enough room.
อันนี้ก็เป็นเอกสารที่เขาออกให้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่ารถเป็นยังไง มีตำหนิตรงไหนอยู่แล้วบ้าง ก็โอเคค่ะ เป็นรถที่ดูดีเลย จาก Bakersfield เราก็จะขับรถไปกันที่ Death Valley นะคะ เป็นจุดหมายแรกของเรา จากนั้นเราก็จะไป Arch Rock Campground ที่รัฐเนวาดานะคะ เราจะไปค้างคืนกันที่นั่น
Let's go.
Let's go.
กิ๊ฟเคยมีใบขับขี่ที่อเมริกามาก่อนนะคะ แต่ก็นานมากแล้ว ไม่ได้ขับรถเลนขวามานานมากแล้วก็เลยจะงงๆหน่อย แต่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ปรับสมองให้คุ้นชินได้ค่ะ ถ้าใครไม่เคยขับมันจะงงตอนที่เราเลี้ยวเข้าไปในถนนหรือว่าเลี้ยวตามสี่แยกนะคะ กิ๊ฟก็จะท่องในใจเสมอนะคะว่าเข้าเลนขวาเข้าเลนขวา อย่าไปเข้าเลนซ้าย
Right.
Right.
เดย์ขับรถไม่เป็นนะคะ ก็เลยทริปนี้กิ๊ฟรับบทเป็นคนขับรถตลอดทริป
And how does it feel?
Need a little bit to adjust, but then fine.
So cool that you can do that. The Walmart, we find something to just...
I said, right, can still go, I think. No.
You're a good driver.
ก่อนจะออกเดินทางจริงๆ เราก็มาซื้อเสบียงซื้ออาหารตุนไว้ก่อนนะคะ เรามากันที่วอลมาร์ทค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่
We definitely need 13 donuts.
มาถึงปุ๊บก็สอยโดนัทก่อนเลย อันนี้โดนัท 13 ชิ้นนะคะ ราคา 210 บาท ไม่แพงเลย จริงๆ ถ้าอยู่ในอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ย แล้วซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือทำอาหารกินเองเนี่ย เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าของในซูเปอร์มาร์เก็ตราคาไม่แพงเลย อันนี้ก็เป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
Huh?
$5.
Ah, true.
It's insane.
Trams.
So cool, the whole thing.
Look, they have a lot of frozen food.
พวกอาหารแช่แข็งในเยอรมนีเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ ก็นี่เป็นครั้งแรกของเดย์ในอเมริกานะคะ แล้วก็ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ด้วย หลายๆอย่างก็เลยจะตื่นตาตื่นใจสำหรับเขาหน่อย อันนี้เราก็จะซื้ออาหารกระป๋องอาหารแห้งไปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเก็บรักษาได้ง่าย
Yeah.
อันนี้ก็เป็นทูน่าซองนะคะ รสชาติไทยๆเผ็ดๆ ซึ่งจริงๆแล้วไม่เผ็ดนะคะ อย่าไปเชื่อค่ะคำว่าเผ็ดของฝรั่ง อันนี้ก็เหมือนกันเป็นรสพริกแดงแบบไทยๆ
Oh. Oh, that looks good.
We don't have this in Germany.
No, not like this.
And the full pack, a lot of it.
Oh, you want the... It's ready to eat, right?
อันนี้เดย์อยากกินมากนะคะ แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ทำอาหารนะคะ แล้วเดย์เขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบพร้อมกินเลย เพราะว่าที่ยุโรปจะมี cold cut จะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบเบคอนที่พร้อมกินได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้นะคะ
This one would be good too. $1.
Hmm.
Take it or? Wow, it's very... Oi, holy shit.
What?
I want to eat it all.
<laughs>
Oh, look at this with the cheese. Sweet.
You will get fat here, eh?
Yeah, I will get fat.
<laughs>
พอตอนจ่ายเงินเขาก็จะมีจุดเช็คเอาท์ให้เราสแกนบาร์โค้ดสินค้าแล้วจ่ายเงินเองนะคะ หรือจะไปที่แคชเชียร์แบบที่มีคนทำให้ก็ได้ ใบเสร็จยาวมากนะคะ แล้วก็ซื้อของกันจ่ายกันไปประมาณ 4,770 บาทค่ะ แต่ก็จะเป็นอาหารที่เรากินได้ทั้งอาทิตย์นะคะ แต่ระหว่างนี้ก็จะมีไปกินตามร้านอาหารบ้างค่ะ
Lunch time in the car.
In the car.
ก็เริ่มกินมื้อกลางวันกันก่อนเลยนะคะ ที่ลานจอดรถหน้าวอลมาร์ทเลยค่ะ ก่อนจะออกเดินทาง จุดหมายแรกของเราคือ Death Valley นะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ
Baby, why you leaving me? Baby, what you dumping me for? Is it because of him? Is it because of me? Won't you tell me, baby? Don't you leave me alone. Maybe, won't you come on home now? I'll prove I'm right. Till the morning light. When you gonna come back? My heart is just blue black. Hate to be turned down. Same old story.
But you and me, baby, it could have been so right. Baby, why you leaving me? Baby, what you dumping me for? Is it because of him? Is it because of me?
ขับมาหลายชั่วโมงแล้วก็ได้เวลามาเติมน้ำมันกันนะคะ ในอเมริกาปกติแล้วเราจะต้องเติมน้ำมันด้วยตัวเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเวลาเติมน้ำมันที่ปั๊มที่นี่ต้องทำยังไงบ้าง ก่อนจะเติมน้ำมันเราก็ดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นแบบเอาหัวจ่ายเสียบไปได้เลยนะคะ ไม่มีฝาอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็เสียบบัตรเดบิตหรือเครดิตของเราค่ะ อันนี้บางปั๊มมันจะให้เรากดรหัส PIN 4หลักของบัตรด้วยนะคะ แต่ปั๊มนี้ไม่ต้อง จากนั้นเครื่องก็จะถามว่าเราต้องการใบเสร็จไหม พอเรากดเลือกแล้วก็หยิบหัวจ่ายไปเสียบกับรถได้เลย จากนั้นก็เลือกประเภทน้ำมันค่ะ กิ๊ฟถามพนักงานที่ให้เช่ารถนะคะ เขาก็บอกว่าเลือกแบบ regular 87 นี่แหละ เอาแบบที่ถูกที่สุดได้เลย จากนั้นเราก็บีบหัวจ่ายนะคะ แล้วดันแท่งเหล็กไปล็อกกับข้างล่าง เมื่อน้ำมันเต็มถังแท่งเหล็กที่ล็อกไว้มันจะเด้งออกเอง อันนี้จากน้ำมันที่เหลือประมาณ 2 ขีด เติมจนเต็มถังก็ประมาณ 1,800 บาทค่ะ แต่ที่จริงราคาน้ำมันปั๊มนี้ค่อนข้างสูงนะคะ ก่อนจะเข้าปั๊มก็ดูราคาหน้าปั๊มก่อนก็ได้ จากนั้นเราก็เอาหัวจ่ายเก็บเข้าที่เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
Need to pay too.
อันนี้เราสองคนจะมาเติมลมยางนะคะ เพราะว่ามันแจ้งเตือนที่หน้าปัดว่าลมยางอ่อน แต่เครื่องที่นี่งงๆค่ะ แล้วเราก็ไปถามคนอื่นให้เขามาช่วย เขาก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบรุ่นเก่า เขาก็งงเหมือนกัน เราเลยลองไปเติมอีกปั๊มหนึ่ง ก็จ่ายเงินไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าเครื่องมันเสีย สรุปจ่ายฟรีไปประมาณ 3-4 รอบนะคะ ครั้งละประมาณ 70 บาท ใครจะเติมลมยางก็แนะนำให้เลือกเครื่องที่ดูใหม่หน่อยนะคะ
Oh no,
แล้วก็เลือกเครื่องที่มีเลขลมยางบอกด้วย
yeah. Maybe the other side or
No, that was like.
จากนั้นเราก็ขับรถกันอีก 3 ชั่วโมงเพื่อไปค้างคืนที่ Arch Rock Campground ค่ะ
I've been contemplating all my time. My thoughts make me tired, just running through my mind. Wonder if there's peace I could find instead of always being on.
Now we got the place to stay. So dark though. Here, this is our number 5, our campground. Finally we arrived.
Finally.
เวลาที่เรามาค้างคืนที่ campground หรือลานตั้งแคมป์เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องจ่ายค่าบริการด้วย แต่ละที่ก็จะมีวิธีการจ่ายที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่เขาก็จะมีข้อมูลบอก
So we get this from here.
อันนี้เราก็จะต้องเอากระดาษตรงนี้มากรอกข้อมูลนะคะ
Camping number 5. Number of nights 1. License.
อันนี้เราก็จ่ายกันไป 25 เหรียญหรือประมาณ 880 บาทค่ะ
Then take this off. This one hanging at the car and the mirror. This one is attached to the side post over there.
Mm.
3 parts.
Mm.
This one to this.
ที่เป็นเงินเราก็ใส่ไว้ในกล่องนี้นะคะ
This one. And then this one and the car.
ถึงเรามาดึกก็จริงไม่มีคนตรวจก็จริง แต่ว่าเราต้องจ่ายนะคะ เพราะว่าตอนเช้ามืดเขาจะมีคนมาตรวจค่ะ อันนี้เราซื้อที่นอนลมมาด้วยนะคะ ราคาประมาณ 930 บาท แต่เพิ่งมาอ่านคู่มือแล้วเพิ่งรู้ว่าต้องใช้ปลั๊ก ต้องใช้ไฟฟ้าในการเอาลมเข้านะคะ ก็เลยไปขอยืมคนแถวนั้นที่เขามีปลั๊กเสียบกับในรถ เขาก็ใจดีมากค่ะ คนอเมริกันส่วนใหญ่แล้วใจดีนะคะ friendly แล้วเราก็มากินอาหารสุดหรูของเราที่ซื้อมาจากวอลมาร์ทนะคะ
So cute.
อันนี้ก็เป็นน้องหมาของคนที่ให้เรายืมปลั๊กนี่แหละค่ะ น้องมาเดินเล่นน่ารัก ก็การนอนในรถไม่แย่เลยนะคะ ส่วนตัวเราคิดว่าสะดวกกับการตั้งเต็นท์ด้วยซ้ำ เราเอาลมออกจากที่นอนไปบางส่วนนะคะ มันจะได้ไม่แข็งไป แล้วก็ไม่ฟูสูงเกินไปด้วย ทำให้เรามีพื้นที่ตรงขานะคะ จะชันเข่าก็ได้หรือจะเหยียดขาก็ได้ ก็คืนนี้เราก็นอนพักผ่อนกันนะคะ วันต่อไปเราจะไปไหนต้องติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ
City glows.